นะตอนนี้ยังไม่บอกเราเป็นคดีอะไรฮะตอนนี้ยังมีสองสามคดีคดีดังๆนะก็ไปออกรายการทีวีไปออกข่าวช่องนั้นช่องนี้ หลังจากรายการเหล่านั้นได้ประโยชน์แล้วหลังจากนั้นก็ออกจากรายการก็จบ นะครับบางรายการก็นะไปนั่งรายการทีวีเสร็จมีนักกฎหมายมีทนายความไปนั่งด้วย นะได้แสงได้อะไรกันเสร็จ นะหลังจากนั้นก็ถีบหัวทิ้ง ถีบหัวทิ้งไม่กลัวไปนั่งในรายการเสร็จได้เงินได้ทองไปแล้ว รับเงินไปแล้วไม่ทำก็ดี นะทำไปทำมาจนถึงขนาด นะต้องไปร้องมันญาติทนายความบางคนก็โดนพักใบญาติกันไปไปนั่งรายการทีวี นะครับนะแขกรับเชิญก็โอเคอยากจะจ้างว่าความปรากฏ รับตรงรับตังไปก็คิดว่า พวกหิวแสงเหล่านี้น่าจะช่วยตัวเองได้ปรากฏเอาตังไป ไม่ทำคดีไม่ทำงาน ทวงเงินก็ไม่คืนสุดท้ายก็ต้องไปสภาทนายสภาทนายก็เลยต้องไปไงทำการพักใบญาติทนายความ ที่กล่าวมาข้างต้นนี่ไม่ได้หมายถึงใครนะนี่อันนี้ก็วันนี้วันนี้ นะมีประชาชนก็มาร้องเรียนเนี่ยทำนองนี้เพราะนั้นก็เนี่ยไปนั่งในรายการทีวีก็อย่าไปคิดนะ ว่าเขาจะช่วยอะไรคุณได้ นะเขาช่วยได้เดียวคืออะไร ไปเป็นแขกรับเชิญ นะครับไปแขกรับเชิญเสร็จแล้วก็ไปสร้างเรตติ้งให้เขาในขณะเดียวกันคุณก็ได้ประโยชน์ ทำให้คดีคุณดังตำรวจสนใจมากขึ้นแต่พอหลังจากคุณลงจากรายการแล้วก็ตัวใครตัวมันครับ คงไม่มีใครไปช่วยคุณหรอก นะนะครับทุกคนก็อยากได้แสงได้เรตติ้งได้โฆษณากันทั้งนั้นแหละพอหลังจากนั้นก็เป็นไง ก็เคว้งคว้างนะครับนี่เล่าให้ฟังวันนี้มีสองคดีที่มาหาผมเป็นคดีที่ออกรายการดังครับ นะ นะก่อนก่อนจะออกรายการนี่โอ้โหโทรติดต่อรับปั๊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 บ นะมาออกรายการผมเลยครับอืม ผมช่วยเต็มที่ครับแต่พอหลังจากออกรายการแล้วโทรไปเป็นไงไม่รับสาย นะที่พูดมาเนี่ยไม่รู้รายการอะไรนะผมไม่ได้บอกนะอันนี้ฝากไว้วันนี้เขามาร้องเรียน มันเป็นสัจธรรมครับ นะนะเพราะฉะนั้นการออกทีวีออกข่าวมันก็คือได้เรตติ้ง ได้แสงได้อะไรแค่นั้นนะแต่หลังจากนั้นนะตัวใครตัวมันไม่มีใครเข้าไปช่วยคุณหรอก ของฟรีไม่มีในโลก <coughs> นะครับไม่ว่าค่าทนาย ค่าอะไรต่างๆไม่มีของฟรีนะอย่าไปบอกอย่าไปเชื่อนะนะเอ่อรับว่าความฟรีเนี่ยคือพวกแหกตาทั้งนั้น นะนักกฎหมายคนไหนก็แล้วแต่นะครับที่ประกาศบอกว่ารับว่าความฟรีอันนั้นคือการหลอกลวงประชาชน การประกาศว่ารับว่าความฟรีก็เพื่อที่จะให้ คนดังๆที่มีแสงมีข่าวอยู่แล้วเนี่ยวิ่งไปหาตัวเองพอไปหาตัวเองตัวเองก็ได้แสงได้เรตติ้ง แต่พอหลังจากนั้นก็ประกาศเทลูกความนะครับนะ จนบางคนก็ไปไง เทลูกความบางคนก็ เรียกเงินด้วยเทด้วย สุดท้ายก็โดนพักใบญาติอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เล่าให้ฟังเรื่องแรกก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ อืมนะครับเอาละครับวันนี้เราก็คงต้องมาพูดกันถึงเรื่องแพงทั้งแผ่นดินครับ นะครับวันนี้เราดูไปไม่ว่าจะไป ทีวีช่องไหนสำนักข่าวไหนก็พูดแต่เรื่องของแพงของแพง นะครับของแพงครับ เริ่มตั้งแต่อะไรฮะ เริ่มตั้งแต่ไก่แพงหมูแพง นะไข่แพงค่าเรือค่าน้ำมันแพงหมด พี่น้องมีความรู้สึกยังไงนะครับมันแพงทุกอย่างเนี่ยเอาไงดีครับพี่น้อง นะ แพงทุกอย่าง ไก่ก็แพง นะครับหมูก็แพง นะครับหมูแพงไม่พอนะครับ ปรากฏ หน่วยงานซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาด นะโรคไวรัสอหิวาแอฟริกากรณีหมูติดไวรัส กลับให้สัมภาษณ์ นะบอกว่าไม่เคยได้รับหนังสือจาก นะพวก สัตวแพทย์ต่างๆที่เป็นครูบาอาจารย์ในมหาลัยเกษตร นะครับไม่เคยได้รับเลยที่เขาแจ้งมาเมื่อตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาปีที่แล้วไม่เคยรู้เรื่อง ว่าเขาแจ้งมาได้พบไวรัส นะไม่พบไวรัสอหิวาร้ายแรงรักษาไม่หาย จนทำให้หมูตายกันทั่วประเทศเนี่ย นะอธิบดีหน่วยงานหนึ่งเนี่ยบอกไม่รู้เรื่องเลยไม่เคยรับหนังสือเลยหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับโรคระบาดสัตว์ ไม่เคยได้รับหนังสือเลย ผมก็เลยไปนั่งอ่านคอมเมนต์ในโซเชียลเขาบอกว่าเอ๊ะอธิบดีคนนี้ไปอยู่ที่ไหนมานะครับและอธิบดีคนนี้ขึ้นอยู่กับกระทรวงเกษตรใช่หรือไม่ นะและรัฐมนตรีคนไหนดูแลอธิบดีคนนี้ นะเกิดโรคระบาดใหญ่จนหมูขาดตลาด นะชาวบ้านต้องฆ่าหมูทิ้งเพราะรักษาไม่หาย เป็นไวรัสอันตรายอหิวาจากแอฟริกาเนี่ย ปรากฏท่านอธิบดีผู้นี้บอกผมไม่เคยเห็นหนังสือเลย ไม่เคยเห็นหนังสือเลยนะครับ ที่บรรดาสัตวแพทย์ก็ส่งมาเนี่ยว่า ตอนนี้ได้พบไวรัสอหิวาแล้วไม่รู้เรื่องเลยนะครับ นะ ประเทศเดียวในโลกหรือเปล่าครับที่มีเหตุการณ์แบบนี้ นะ สังคมเลยถามว่าคนแบบนี้สมควรที่จะเป็นอธิบดีต่อไปหรือไม่รัฐมนตรี นะ นะในกระทรวงเกษตรหรือไงก็ไม่รู้อะนะที่ดูแลไอ้กรมเนี้ย ยังควรที่จะดำรงตำแหน่งต่อไปหรือไม่ ควรที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจไหมโอ้โหมีโรคระบาดร้ายแรงจนต้องฆ่าหมูทิ้งเกือบหมดประเทศ นะครับ ทำไม อธิบดีพวกนี้ไม่เคยเห็นหนังสือเลยเนี่ยวันๆทำอะไรครับ นะบางคนถามว่ามัวแต่นั่งอยู่ในห้องแอร์หรือไม่มัวแต่นั่งเล่นเกมหรือไม่อย่างไรเขาตั้งคำถามนะ นะครับบางคนบอกเสียดายภาษีไหมครับอืมนะครับเอ่อบางคนบอกว่าทำงานเช้าชามเย็นชามใช่ไหมครับ บางคนแบบว่าคนเหล่านี้เอาเวลาไปดูแลผู้หลักผู้ใหญ่รัฐมนตรีหรือไม่ นะบางคนถามว่าอธิบแบบอธิบดีแบบนี้ สมควรที่จะมาเป็นคนดูแลไหมโรคระบาดครับ นะจนป่านนี้ก็ยังไม่รู้จะหาทางแก้ไขอย่างไร แล้วก็ไม่มียารักษาหมูก็ตาย นะหมูก็แพง นะครับนี่ถ้าหมูไม่แพงเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะว่าอธิบดีกรมนี้ที่ดูแลโรคระบาดสัตว์เนี่ย ยังไม่เคยเห็นหนังสือของสัตวแพทย์ ระดับครูบาอาจารย์ที่ก็ทำหนังสือกันไป นะ นะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับนะว่าการทำงานแบบนี้ ประชาชนก็ถามว่าเช้าชามเย็นชามใช่ไหม นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับเนี่ยแพงทั้งแผ่นดินเนี่ย นะครับเนี่ยดูแล้วทำยังไงนะ นะรัฐมนตรีพาณิชย์ นะก็บอกว่าแนวทางในการแก้ปัญหาคืออะไร ห้ามส่งออกอืมนะไอ้ส่วนจะนำเข้ามาก็บอกว่าต้องระมัดระวังต้องดูว่าเรื่องการแข่งขันทางการค้า ต้องดูเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดอืม นะดูอยู่นั่นแหละประชาชน จะตายกันหมดแล้วทั้งประเทศจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า นะฝากรัฐมนตรีจุรินทร์นะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นะดูแลเกี่ยวกับเรื่อง ราคาสินค้ากรมการค้าภายใน เร่งดำเนินการหน่อยนะครับ นะครับอย่าดูกันนานนะครับ อืมนะจะเอายังไงกันนะขึ้นทุกอย่างอะ น้ำมัน นะน้ำมัน นะครับนะน้ำมันก็จะขึ้น อืม โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงเลยเยอะแยะไปหมดนะ <coughs> แล้วก็โอมิครอนก็เป็นไงเพิ่มขึ้นอีกล่าสุดพบแล้ว ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย นะตอนนี้เจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดแล้ว นะครับนะโอมิครอนเดลต้า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโอมิครอนสามสิบห้าเอาไงเนี่ย นะโอมิครอนพุ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้รัฐบาลขาขึ้น นะครับ รัฐบาลขาขึ้น นะ เรตติ้งกระฉูดหนี้สินแผ่นดิน หนี้สินสาธารณะเป็นไงก็พุ่งเลย เอ่อการกู้หนี้ยืมสินก็เป็นไงพุ่ง รายได้การจัดเก็บภาษีเป็นไงน้อย เพราะอะไรเพราะกิจการต่างๆก็แยกกันหมด โอ้ยนะครับ สบคคาดผู้ติดเชื้ออืมนะวันละสองหมื่น แล้วก็จะเพิ่มไปเป็นวันละสามหมื่นปลายเดือนกุมภาโอ้โห ขึ้นทุกอย่าง นะ เอ่อหมูไก่ไข่น้ำมันค่าเรือ ค่าโดยสารทุกอย่างสินค้าข้าวแกงข้าวอะไรขึ้นราคาหมด นะจำนวนผู้ติดเชื้อจากวันละสองหมื่นก็จะเป็นวันละสามหมื่นนี่คุณสรยุทธ์โพสต์เมื่อหนึ่งชั่วโมงเนี่ยข่าวด่วนเนี่ย จากคุณสรยุทธ์เนี่ย เอาไงกันเลยครับ ฮะ นะครับเนี่ยเดือนมกราเนี่ยเขาบอกว่าวันละสองหมื่น พอเดือนกุมภาเนี่ยวันละสามหมื่นนี่คาดการทุกอย่างขาขึ้นหมด นะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นี่เป็นช่วงขาขึ้นจริงๆนะขึ้นทุกอย่าง นะครับขึ้นทุกอย่างเลยครับ นะ นะ ขาขึ้นจริงๆนะยังไงตอนนี้กำลังเลือกตั้งเขตหลักสี่ ชุมพรสงขลานะเออก็คิดว่ายังควรจะเลือกฝ่ายรัฐบาลเข้ามาไหมล่ะ ก็ลองไปคิดดูทุกอย่างมันขึ้นไปหมดนะ นะนะครับเนี่ยติดเชื้อก็ขึ้น น้ำมันนี่สรยุทธ์โพสต์นะครับ พรุ่งนี้น้ำมันขึ้นราคาอีกครับสี่สิบสตางค์ต่อลิตรยกเว้น อี แปดสิบห้า ขึ้นยี่สิบสตางค์โอ้ย นี่คือของขวัญปีใหม่ที่รัฐบาลมอบให้กับพี่น้องประชาชน